ผมเป็นน้องอ่อมนะที่เดินนำหน้าผมอยู่นะ แล้วผมก็เดินตามน้องไปเรื่อยนินก็อาบน้ำกันนะไม่รู้ว่าไม่หนาวไงนะ น้ำก็เย็นเย็นนะแต่กล้าอาบนะเก่งมาก มาน้องก็เป็นแบบคนในเมืองนาคาไปแล้ว
พี่ไปเบียร์แข่งไปกินปลามาต่อไปก็อยู่ข้างบนบกแล้วพี่จะลงมาดูไหมว่ามีหรอฮะลงไปดูไหมดูอะไรไม่หรอกเจอขาดูเป็นที่อะไร
สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ FC หนุ่มฟ้านาทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย ทุกคนครับวันนี้พวกเราอยู่กันที่ น้ำตกลึกลับในป่าลึกมากๆนะของ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเราก็ว่าได้นะ ซึ่งวันนี้เราเข้ามาที่นี่เพื่อจะมาดูว่าจะเจอ ชายชุดขาวที่ห่มขาวเหมือนคล้ายแบบชุดพราหมณ์หรือว่าเป็น เจ้าป่าเจ้าเขาหรือว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือเป็นคนในเมืองบาดาลออกมานั่งสมาธิทำสมาธิหรือเปล่า เราจะขึ้นมาหากันแล้วก็พาน้องนินมาด้วยแล้วก็มีทั้งน้องออมแอมนะเดินทางแซวออมแอมแสงเดือนตะลุยป่าแล้วก็มีผมมีใหญ่แล้วก็ชายกิจเมืองลับแลครับผมวันนี้เราขึ้นมากันเนี่ย มาทั้งวันเลยทุกคนนะกลับทีก็เย็นเลยนะ น้ำตกที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยสวยมากพี่ดูดิ มาตามร่องน้ำทุกคนสวยมากธรรมชาติสวยมากก็ขอกำลังใจด้วยครับผมเราเจอชายชุดพรางหรือเปล่านะที่ชาวบ้านเจอกันบ่อยๆนะวันนี้จะมีบุญหรือเปล่ามาดูกัน ไปทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันไปนะทุกคนหลายคนขึ้นไปข้างบนแล้วมีแต่ผมนั้นอยู่ข้างหลังเปิดคลิปอยู่นะ น้องๆขึ้นไปข้างบนกันหมดละ ฮึบ วู้ สวยมากทุกคนดูดิ ป่านี้ธรรมชาติสวยงามแล้วก็ดิบชื้นมากๆแล้วก็มีพี่ๆกลุ่มหนึ่งนะชื่อว่า พี่สิงห์ก็เลยพวกเขาขึ้นมานำหน้าแล้วขึ้นมาเล่นน้ำที่นี่ด้วยนะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคน ไป ผมเป็นน้องอ่อมนะที่เดินนำหน้าผมอยู่นะแล้วผมก็เดินตามน้องไปเรื่อย ก็ พี่ๆคงได้ดูคลิปนะจากช่องน้องออมน้องแสงเดือนแล้วนะที่เรามาทำอาหารกินกันนะแล้วก็มา พักผ่อนที่นี่กันทั้งวันเลยกลับทีก็เย็นนะครับผม เดี๋ยวถามความรู้สึกยูทูบเบอร์สาวเนี่ยว่ารู้สึกไงบ้างครับ
อะไรนะ
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกยังไงบ้างเหรอ
วันนี้
หนึ่งแหละเหนื่อย <laughs> สองอร่อยอิ่ม
กินข้าวนอกบ้านอร่อยไหม
สามก็มีความสุขนะ
อร่อยมาก
อร่อย
ไปเดินทางต่อ ซึ่งเราอยากจะมาเจอน้ำตกมากแล้วก็มาหาชายชุดพราหมณ์ที่ เขาบอกว่าที่นี่เป็นน้ำตกที่มีความมีเรื่องอะไรเรื่องลี้ลับนะ โอ้โหทุกคนดู เขียวขจีนะชื้นมากๆน้ำตกสวยมากนะ
เขาไปทางไหนกัน
เดินขึ้นไม้ขึ้นไปเลย
อืม
เป็นความเชื่อนะพี่ๆนะว่าเคยมี ชายชุดพราหมณ์นั่งสมาธิที่นี่นะ นี่เลยน้ำตกนี่เลยนะด้านหน้านี่นะพี่ๆนะ โอ้สวยมากอ่อมเนาะ แล้วทุกคนก็ยังไม่รู้ว่าเขาคือใครนะ เป็นคนเมืองบาดาลหรือว่า คน โบราณหรือว่ายังไงนะ ยังไม่รู้คำตอบว่าที่แน่ชัดนะ แต่อย่างน้อยวันนี้เราเข้ามาเนี่ยถ้าเรามีบุญเราอาจจะเจอนะแต่ว่าคงจะไม่เจอนะมีคนเล่นน้ำเยอะมากด้านหน้านี้นะ ซึ่งเล่นน้ำได้ทุกคนนะ อึ๊บโอ้โห คนดูดิความสวยงามอลังการของที่นี่นะ อลังการมาก ทุกคน ตอนนี้พวกเรามารอมานั่งดูนะว่าท่านจะปรากฏตัวหรือเปล่านะ ที่บอกไปคือเป็น เหมือนเป็นพ่อปู่หรือแบบเหมือนคล้ายๆแบบคนแก่มีอายุหนวด มีเคราที่ยาวนะแล้วก็มีผ้าคลุมที่หัว ใส่เป็นพรมชุดขาวนั่งสมาธิอยู่บนหินนะพี่นะ อยู่บนหินนั้นเลยนะ ซึ่งชาวบ้านมาเจอเนี่ยที่กำลังมาหา แบบมาหาปลามาหาปูเงี้ยแล้วมาเจอก็กราบไหว้กันเพราะว่าคิดว่าท่านน่ะคือผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่ อยู่ที่นี่สิ่งสถิตอยู่ที่นี่นะ ดูแลปกปักที่นี่อยู่ทุกคนนะ สวยมาก นะ สวยงามจริงๆทุกคนนะ อากาศดีมากทุกคนนะน้องออมก็ทำหน้าเครียดทุกคนไม่รู้เป็นไรนะ ผมแกล้งถ่ายรูปให้แบบไม่สวยทุกคนน้องก็เลยงอนนะ
พี่ หลังที่กำลังสร้างบ้านใครอ่ะ บ้าน ทำยอด
ไม่รู้ว่า
อ๋อ
ตอนนี้
บ้านไทย บ้านที่หลังใหญ่อะ
เราจะได้เห็นหรือเปล่ามารอดูกันทุกคนนะ
สร้างคนสร้างเนี่ยเหรอ
ก็รอลุ้นอยู่นะลุ้นว่า
สร้างไว้
จะเจอท่านโผล่ออกมาทุกคนนะ ยินก็อาบน้ำกันนะไม่รู้ว่าไม่หนาวไงนะ น้ำก็เย็นเย็นนะแต่กล้าอาบนะเก่งมาก นะน้องก็เป็นแบบคนในเมืองนาคาแล้ว
พี่พายเดินทางไปเก็บปลามาก่อไฟก่อนตรงนี้แหละหนาว
ตรงนี้เหรอ
น้ำสวยมากผมเป็นน้ำตกพี่ สวยจริงๆนะทุกคน
ตามกลับมา ตอนไปดำปลาลงแอ่งได้เลยมันบอกว่าเจอขา
หินอ่อนหรือเปล่า
ไม่รู้
นี่ก็ดับกันไม่เหรอดับยังไม่เจอ
พี่ดำเหมือนกัน แล้วแม่งกลับพอกลับไปถึงเลยนะมันรีบนอนเลย ตอนนี้ยังไม่หายไข้เลยทุกคนเนี้ยตั้งแต่ไปกับพี่วันนั้นนะ
ถึงว่าเบียดแม่งหายเลยไม่ไปหาผมที่บ้านเลยปกติไปบ้านผมลงคลิปทุกวันเนี่ยอันนี้หายไปพักหนึ่งนะ2-4 วันละไม่ไปเลย
ตั้งแต่วันที่ไปนั่นแหละ3 วัน
เออก็หายเลยไม่เจอมันเลย ถึงว่า
แต่วันนั้นอะพี่แขวนพระไปไงปกติพี่ไปไหนพี่ก็ไม่แขวนพระนะวันนั้นนึกยังไงไม่รู้อยู่ๆไปหยิบพระบนหิ้งมาแขวนเดินก็เลยไป แล้วไปกันนี่มืดแล้วไง
อ๋อ
กว่าจะถึงนู้นนะ2 ทุ่มกว่าแล้วอะ ถึงที่พักกันนะ
อ๋อ
แล้วก็ลงไปดูปลาข้างล่างไล่ขึ้นมากันไอ้นั้นบอกลงแอ่งแรกเลยเจอเลย บอกว่าเจอผาขาวๆซีดๆเลย ตอนแรกมันนึกว่าเป็นพี่แต่ว่าดันแม่งคนละฝั่งกัน ส่วนไอ้เจนใช้อยู่ข้างบนบก
แล้วพี่จะลงมาดูไหมว่ามีไหม
ฮะ
ลงมาดูไหม
ดูอะไร
เรื่องดอกเจอขา
พี่ดูเป็นพี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวอยากรู้ว่ามีจริงหรือเปล่านะ
เนี่ยทีมกูก็มีให้ดู
เมื่อกี้ก็โอเคเลย
หรือเปล่า
ถ้าเป็นอะไร
ไอแตกแล้วไอเด็กนั้นอ่ะ
เนี่ยทำกันนะ
ใช่เลยเหรอ
เป็นไข้ยังไม่หายเลยตอนเนี้ย
ไม่รู้ว่ามีจริงวะศพคนหรือเปล่าว่ายังไม่ออกหรือว่าติดหินหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ต้องไปดูช้างกัน
เขาเปิดไปแล้วกูไม่ได้อยากไปช่วยมึงด้วย
เนี่ยจะมาดู
เขาตามมาให้ช่วยหรือเปล่า
มึงไปตามเด็กคนเดียวไม่ต้องตามกู
ไม่เป็น
กูไม่ใช่มูลนิธิเหี้ย มึงก็ตามทุกคนแล้วที่ไม่ตามกู แต่ว่าแปลกนะเช้านั้นน่ะพอเดินกลับลงมานะตรงชั้น9อะนะ แต่เช้าเลยนะพวกพี่ลงมาก็แต่ว่ามันมีดอกไม้ธูปเทียนอะไปวางไว้ตรงชั้น9อะ เหมือนใครไปไหว้อะไรสักอย่างนะแต่ว่าแต่เช้าเลย ไม่จะมีใครไปไว้เฮียแต่เช้าเลย
ตาไปนี่ไม่เจอเลย
ตอนไปมันมืดด้วยกลางคืน แต่ไม่รู้ไปวางไว้ตอนไหนนะแต่ว่าดอกไม้นี่ยังสดๆอยู่เลยแบบใหม่ๆเลย ตอนแรกพี่ก็ไม่คิดอะไรจนเมื่อวานนะไอเจนไอโทรมาหาพี่ว่าไอเบสอะ เล่าให้ฟังแล้วมันเป็นไข้ยังไม่หายเลยไง เล่าให้ฟังว่ามันเจอ
แล้วตอนที่มันเจอ แรกๆมันได้บอกวันที่เจอแรก
ไม่บอก
ไม่บอกใครเลย
ผมเพิ่งจะบอกไอ้เจนไปแล้วก่อน
ขึ้นเปนอนไม่มีปลาเลย
นะ
เจอปุ๊บขึ้นเปนอนเลยเหรอ
เจอปุ๊บก็ยัง นั่งกันดิแต่ว่ามันอะยังไม่ห่างใครเลยอย่างพี่อะอย่างพวกมันช้าพี่ก็ยังทิ้งห่างอยู่เลยใช่ไหมแต่เบสอะไม่ห่างใครเลย เกาะติดใครสักคนหนึ่งไว้ตลอดเลย
มีด้วยเหรอพี่เนี่ย
ฮะ
มีด้วยเหรอ
ติดที่ ที่ป่า
เจอจริงๆนะ
ฮะ
เจอจริงๆนะ
น้องไม่เจอไม่ยังไงไม่หายเลยตอนเนี้ย มันไปดูกับพวกหมอผีเลย
อากาศดีมากทุกคนนะอากาศดีมาก
หมอผีบอกว่า
ทุกคนก็รอลุ้นดูนะ
มัน
ว่าจะมีพ่อปู่ออกมาหรือเปล่านะ
อะไรตามเข้ามา
ตามที่ชาวบ้านร่ำลือกันแต่ก็ยังไม่เจอนะไม่รู้ว่าเขาไม่กล้าออกมาหรือเปล่า
มันเรียกไป ที่วันพุธอะไรหรือเปล่า ตอนที่มันลงน้ำมันเจอเลยขาขาวซีดๆเลย
อยู่ในน้ำ
ไป
เจอนี่ก็ตีลังกาเลยดำน้ำก็ตีเลย
โอ้ยสองรอบมันมีฟ้ามันเป็น
เจ๋งกูมาตุ๊กตายางไปวางไว้เปล่าทิ้งไว้เปล่าจมน้ำอยู่ ตุ๊กตายาง
ต้องลอยอยู่ว่าตุ๊กตายางอ่ะ
เจอศพ
บอกไม่ผิด
ไม่ได้บอก
ไม่เหรอ เก้า
เห็นแบบ
ระวังนะดูนะ
นี่มึงก็ไปถ่าย YouTube ดิเล็กไอ้ใหญ่
เนี่ยของจริงไม่ใช่ละคร
ทางของมึงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่คอนเทนต์ของจริงเลย
ทางของพวกมึงไม่ใช่เหรอ
จริงด้วย มันไม่ชัดเลย
มองเดียวก็จบแล้ว
นะ เฮ้ยเจ๊กันแม่งขิงเกินว่ะ
ผมก็ปล่อยให้ไปคนเดียวแล้ว
โอ้กูให้เป็นดงเลยด้วยกิ๊กอะ
ย้อนต่อนกลับเลย ย้อนมือไม่ได้เลย เราไปเข้านู้นเลย
ไอ้เฮียเนี่ยกว่าทั้งตีนด้วยนะ มันไปมันรู้ทางนะไม่นำพอกูนำไปปุ๊บไอ้เฮียนี่เลี่ยงทาง ตัดกว่าทั้งตีนที่ไหน
มันมีทางหนึ่งตรงร่องน้ำผมต้องข้ามขอนไม้ก็ไปร่องน้ำใช่ป่ะผมบอกให้พี่ขี่ไปทางพี่ขี่ไปก่อนผมอยู่พี่แกขี่ตามร่องน้ำขึ้นตามใส่หินขึ้นมาเลย
อ้อมได้อ่ะ
ผมก็ขี่ที่มีรอยพี่กิ่งเหลือบอกไม่ถึงมึงไปมาใหม่เลยเขาบอกรอบกูเขาขี่ตามร่องน้ำขึ้นไปแล้วไปขี่มาใหม่เลยผมก็ขึ้นร้านอาเลย
เนี่ยเขาจับเพื่อกูดีนะ
เพื่อรักเพื่อรัก
ที่ลองเขาเนี่ย
เอาก่อนปุ๊บ
ไม่ขึ้นหนักด้วย
อยู่ฝั่งนี้เราไม่เอาอ่ะ
ก็เป็นนะ
ว่ากำลังเดินมาว่ากำลังนี้อะไร ทางนี้ว่าทางเดิม
แล้วฝนตกก็เอาใส่ไปก่อน
ตู้มันไม่ได้กระเป๋าเราอยู่นู่น
มีกระเป๋าให้หนึ่งใบ กระเป๋าใครไม่รู้ของเขียวเดี๋ยวกลับมาเอาหรือเปล่า
ไอ้ไปเอากระเป๋าไปเดินขึ้นช่องนี้แล้ว
กระเป๋า นี่เหรอ
ที่ไม่รู้มึงเลย
เรากระเป๋า
นะ
อยู่ๆเราก็ต้องเดินทางกลับโดยกระทันหันเพราะว่าอยู่ๆฝนตรงที่เราอยู่เนี่ยตกมากระหน่ำ แบบผมรีบปิดกล้องเลยแล้วแปลกมากๆถ้าเราไม่ออกมาเราอาจจะออกไม่ได้เพราะมันลื่นมากฮะหินลื่นมาก เราเลยต้องรีบออกมาก่อนนะพี่นะแล้วก็ จุดที่ผมอยู่เนี่ยคือแดดออกปกติมากงงมากๆแต่จุดเมื่อกี้คือ ฝนตกกระหน่ำแบบว่าต้องรีบหนีออกมาเลยไม่งั้น แย่แต่แปลกมากๆเลยนะดิ นะเราต้องรีบออกมาก่อนเลยทุกคนนะแต่ออกมาปกติเลยออกมาแต่ออกปกติอยู่ด้านในคือแบบฝนตกงงมากๆเลยก็เป็นเรื่องที่แปลกมากๆทุกคนนะ กลับก่อนทุกคน